บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของ การซอดาเกาะห์10 วิธีที่ไม่ต้องใช้เงิน 1. การเผยแพร่ความรู้ 2. การขอดุอา 3. การใช้วาจาที่ดี 4. การนำสิ่งไม่ดีออกจากทาง 5. การช่วยเหลือผู้อื่น 6. การให้อภัย 7. การยิ้ม 8. การเยี่ยมผู้ป่วย 9. การให้คำแนะนำที่ดี และ 10. การให้เกียรติผู้อื่น ทั้ง10อย่างที่เป็นการซอดาเกาะห์ ที่เราสามารถทำได้ ในชีวิตประจำวันของเรา ถือว่าเป็นการทำทาน ทำซอดาเกาะห์ ที่เราควรถือปฏิบัติทั้ง10ข้อ ที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่เป็นผลบุญภาคผล ที่ถือเป็นการซอดาเกาะห์ เตือนฉัน EP นี้ อยากจะให้เราได้ทำ10วิธีนี้ เป็นการซอดาเกาะห์ในชีวิตประจำวันของเรา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์